สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำลาบหมูค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ นี่ค่ะ หมูสับนะคะ มะนาวค่ะ ข้าวคั่วค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายน้ำปลาสักหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกนี่ ถ้าใครชอบเผ็ดๆก็ใส่ได้นะคะ แต่ถ้าไม่เผ็ดก็สักครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะ ลาบหมูนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ นี่นี่ค่ะ ใส่หมูลงไปนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ เราก็คั่วหมู ให้สุกนะคะ คั่วพอสุกนะคะ เขาจะได้ไม่แข็ง ทานได้แบบ เอ่อ นิ่มๆค่ะ อันนี้ก็ น่าจะสุกแล้วนะคะ อันนี้ทำได้ง่ายๆในบ้านเลยนะคะ มีหมูสับกับผักนิดหน่อยก็ทำทานได้แล้วค่ะ มาปรุงเลยนะคะ ใส่หอมแดงค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่ น้ำตาลทรายค่ะ ได้นะคะ ถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่เลยก็ได้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ข้าวคั่วค่ะ ลองใส่ไปดูก่อนนะคะ ถ้าเยอะไปเราก็ เอ่อ ไม่ต้อง ไม่ต้องใส่เพิ่ม ถ้าไม่เยอะเราก็ ใส่เพิ่ม ถ้าเราชอบข้าวคั่วมากๆ แล้วก็บีบมะนาวนะคะ ค่ะ มะนาวนี่ถ้าสดๆจะดีกว่านะคะ เราไม่บีบไว้หรือไม่เราก็ไม่ซื้อมะนาวที่เขาคั้นไว้แล้วค่ะ เพราะว่าจะทำให้อร่อยกว่านะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่พริกค่ะ ถ้าสมมุติว่าไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยๆ แล้วก็ใส่ ต้นหอม ผักชีนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เราทำกันทานง่ายๆอย่างรวดเร็วนะคะ เราไม่ได้เอ่อ มีเวลาเยอะค่ะวันหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ข้าวคั่วอีกนิดนึง นี่ค่ะ เพื่อความอร่อย <laughs> ให้ดูแล้ว น่าทานนะคะ เรียบร้อยแล้วเราตักขึ้นตั้งโต๊ะเสิร์ฟได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลาบหมูค่ะทำกันง่ายๆสบายๆอย่างรวดเร็วนะคะ ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะ นี่ค่ะ ไว้คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เรามาคอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ